ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวเต็มเนี่ยมันน่าจะออกมาได้สมบูรณ์แบบมากกว่า
ครับ
มีอะไรจะพอดูใน pilot ละเอียดแล้วว่ามีอะไรอยากจะแบบว่า spoil ไหมหรือนำเสนอว่าซีนไหนมันต้องแบบเล่นยากเพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก
อ๋อครับก็อย่างที่ปอนพูดไปแล้วเนาะคือ pilot อ่ะมันเป็นแค่เหมือนน้ำจิ้ม ตอนนี้ตัวละครได้พัฒนาไปไกลกว่าเดิมเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นทุก mood ที่เราเห็นในเรื่องนั้นอ่ะมันจะถูกดันไปอีก มีความสมบูรณ์มากขึ้นรวมถึงนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ก็คือแบบ เรียกว่าทุกคนช่วยเสริมกันให้มันกลมกล่อมมากๆนะครับแล้วก็ครั้งแรกที่ได้เจอกับปอนในครั้งนี้บอกเลยว่า ดีใจมากๆครับจริงๆเราเจอกันก่อนหน้านี้แล้ว เจอกันผ่านๆบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนการแสดงด้วยกัน จริงๆก็รู้จักกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วฮะแล้วพอได้มาร่วมงานกันจริงๆก็ คือปอนเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ พอเวลาทำงานด้วยกันรู้สึกสบายใจ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าเราช่วยกันผลักดันตัวละครไปให้สุดรวมถึงครูเอแล้วก็ทีมงานด้วยฮะก็คืออยากให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เราแบบ ไม่ว่าหยาดเหงื่อ หรือว่าแบบความตั้งใจทุกอย่างคือจริงๆฮะ
สุดๆ
แต่ใน pilot มันดุดันมากเลยนะ
ดูดันใช่ไหม
ใช่
ดูของเราดูของจริง ของจริงมันมากกว่านั้นอีก
spoil ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าสำหรับผมนะ สิ่งที่คนดูอยากให้ทุกๆคนดูมากๆเลยคือ การพัฒนาตัวละครในเรื่องนี้ครับเพราะว่า ตัวละครที่จากนิยายเนี่ยมีการ เสริมเติมเข้าไปเยอะมากๆจริงๆ ก็เลยอยากให้ดูเวอร์ชันนี้มากๆที่ จะมีความสนุกในความแอคชั่น ความโรแมนติก ความแบบ comedy ก็มีครับ คือมันหลายหลายส่วนมากๆจริงๆ แล้วก็รับประกันความเรื่องภาพมากๆครับ เพราะว่าเราไปถ่าย
โอ้
location จริง
ครับใช่
จริงๆต้องมาเปลี่ยนโพลอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่เราดำเนินมาหลายเรื่องเราเป็นโพลในวันนี้เราต้องมาเปลี่ยนเป็นปีนี้เราเป็นโพลใหม่
ถ้าในมุมนักแสดงแล้วคือ ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกท้าทายมากครับเพราะว่าสำหรับผมแล้วแบบ อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นโคขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าพอเล่นแล้วเนี่ย การอยู่ด้วยกันผมว่ามันเป็นเคมีที่เราจะค่อยๆปรับจูนแล้วก็เข้ากันให้ได้มากที่สุดครับ
อย่างพอต้องมารู้ว่าเล่นด้วยกันอ่ะมันต้องคุยกันยังไงบ้างเคมีเพราะยังไงมันซีรีส์วายมันต้องมีเคมีมันจะต้องมีไงมองหน้ากันหรือว่า คิดกันตรงไหน
เรามีโอกาสเรียกว่าไงเราโชคดีมากที่เราได้มีโอกาสเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหลายรอบตั้งแต่ก่อนเริ่มซีรีส์เลยทำให้เรา ค้นหาตัวละครได้ค่อนข้างลึก แล้วก็ได้เจอจุดที่เราแบบ comfortable ด้วยกันทุกครั้งที่เราจะเข้าซีนที่แบบว่าเรื่องอะไรค่อนข้าง ถึงได้ถึงตัวเนาะเราก็จะแบบขออนุญาตกันก่อน แล้วก็ดูว่าตรงไหนเราโอเคไม่โอเค แล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยที่แบบคอย save พวกเราอยู่ตลอดเวลานะฮะรวมไปถึงภาพที่ อันนี้แอบ spoil นิดนึงสวยงามมากๆ โดยเฉพาะซีนที่แบบว่าได้ใกล้ชิดกันอ่ะ เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายกันมาสดๆร้อนๆ
เป็นไงบ้างเริ่มถ่ายไปแล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างมันแบบ
คือ มันเป็นบรรยากาศที่หลากหลายมากครับคือพอมันมีฉาก ที่เราร้อนมันก็ร้อนชัวร์ๆแน่นอนตาม pilot เลยที่อย่างที่ทุกคนเห็น แต่ฉากอื่นๆมันก็มีความอบอุ่น ฉากที่เข้มข้นฉากแอคชั่นก็แน่นอนครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยตื่นเต้นมากมันมีฉากที่ผมต้องขับรถ stunt เอง แล้วเป็นฉากที่แบบผมไม่เคยแบบต้องขับมาก่อนแล้วเป็นแบบสิ่งที่ตอนนี้ติดใจที่สุดแล้วอยากเล่นมากๆเลยนะอยากเล่นอีกอยากเล่นเพิ่มเติม
เราไปถ่ายสักอย่างพอเริ่มถ่ายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึก จริงๆตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆพูดถึงตัวละครธาดาแล้วกันครับตัวละครธาดาเป็น CEO ระดับใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้ครับ
อาชีพรวยอ่ะ
ต้องอาชีพเหรอครับ
อาชีพรวยไง
เป็น รวยเป็น
CEO อ่ะ
CEO รวยฮะแล้วก็ต้องเรียกว่าไงต้องเป็น FC ตัวยงของตัวอามินด้วย เพราะฉะนั้นเรา character ที่ผ่านๆมาผมก็จะมีความเป็นเด็ก อันนี้ทำให้ต้องโตมากขึ้น แล้วก็จริงๆเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะเราโตในฐานะนักแสดงแล้วก็โตในฐานะคนคนหนึ่งด้วยก็ว่าได้ฮะครับผม
อย่างใน pilot ที่ออกมาหลายคนบอกว่าหน้าเราเหมือนกันมากเลยเพราะว่าของปอนต้องตอบผมป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนถ่าย pilot ตอนนั้นผมยังสั้นจุ๋ยอยู่เลยครับ
ก็เลยถามว่ามันต้องตอบผมใช่ไหม
ใช่ ต่อลงมาก็เลยจะอาจจะแบบเห็นเป็นแบบหูดัมโบ้นิดนึงนะแฟบๆนิดนึง
ตอนนี้ยาวแล้ว
ตอนนี้เริ่มยาวแล้ว
ตอนนี้คือถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
สักประมาณ
สัก
เกินเกือบครึ่งหนึ่งแล้วก็เกือบครึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่ง
งานด่วนไหมงานด่วนไหมงานด่วนไหม
เรื่องแล้วครับ โอ้โห ทุกอาทิตย์เต็มทุกอาทิตย์ครับผมตอนนี้กำลังเร่งเครื่องถ่ายกันอย่างเต็มที่แล้วก็สนุกสนานมาก
จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่อ่ะ
ได้ดูประมาณเมื่อไหร่ประมาณกลางปีครับ
ไม่นานเกินรอ
ไม่รับประกันแต่ว่าประมาณกลางปี
ครับผม
เอาในการให้ฝากว่า มันจะแค่ไหน
ฝากก่อนเลย
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวด้วยนะครับ มาจากนิยายเนาะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับเพราะว่า เคมีของเราในเรื่องรวมถึงซีนต่างๆที่ถูกปั้นออกมาเนี่ยก็จะมีความ signature ของทั้งผู้กำกับตัวผู้กำกับเองแล้วก็ของตัวนักแสดงเองด้วยครับก็อยากให้รอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Reset นะครับการเกิดใหม่ของดวงดาวด้วยนะครับ จะ on air นะครับทางช่อง 3 แล้วก็ทางไอชีนะฮะนักแสดงทุกคน เรียกว่าไงชีเสิร์ฟกันอย่างเต็มที่นะฮะในเรื่องนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝาก FC นิยาย แล้วก็ฝาก คู่แพนปอนด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม
ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับผมกลางปีครับ
มาครับ